สวัสดีค่ะ วันนี้นะ อยากจะมาแนะนำหน้ากากอนามัยอันเนี้ยมันแบบใส่สบายมากเลย สีก็เรียบร้อยใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ ใส่ได้แบบทุกที่เลย ไม่ว่าเราจะไปที่ไหน ไปโรงพยาบาล ไปโรงเรียน ไปทำงาน ไปช้อปปิ้งนะคะ ก็ใส่ได้ เป็นหน้ากาก ห้า ชั้น แต่บางมากนะ ขอบอก เห็นอย่างเงี้ย ห้า ชั้นแต่บางมาก ส่วนที่หูนะคะ จะเป็นแบบเนี้ย ออกแบบมาไม่กดกระดูกที่หูทำให้เรารู้สึกไม่เจ็บ แล้วก็ไม่ปวด เบาสบายแบบใส่ได้ทั้งวัน บางทีใส่แบบว่าลืมถอดอะ ห้า ชั้น ห้า ชั้น บาง หายใจได้ แล้วลองฟังนะคะ เสียงที่บีพูดได้ยินไหมคะ ได้ยินไหม คือเสียงที่ออกมา มันเป็นเสียงที่ต้นฉบับ ไม่ทำให้เสียงอุดอู้ แล้วตัวหน้ากากอะค่ะ ออกแบบมาเป็นแบบ สาม ดี เป็นแบบว่าตามรูปหน้าของเราเห็นไหม มันก็จะปูดออกมา ตอนที่บีพูดเนี่ย มันก็จะไม่ชนกับปากของบีนะ ทำให้พูดเนี่ยไม่ต้องแบบว่าดึงหน้ากากลงมา บางคนพี่เห็นโควิดใช่ไหม เออ ตอนพูดพูดเนี่ยต้องถึงขั้นเอาหน้ากากลงมา เพราะว่าพูดไม่รู้เรื่อง เอามันจริงค่ะ บีเคยใส่มาแล้วพวกหน้ากากผ้า มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ คือมันจะแนบหน้าของเราไง แล้วมันพูดไม่ได้ แล้วมันก็อึดอัด เพราะว่ามันแนบติดจมูก มันอึดอัดมาก แต่แบบเนี้ยคือมันไม่ติดจมูกเรา เนื่องจากว่าเห็นไหม มันปูดออกมา แล้วก็ไม่ติดปากเรา ที่สำคัญนะ ด้านในอะค่ะ มันจะเป็นเนื้อที่นิ่มกว่าด้านนี้ เป็นเนื้อที่แบบ เอ่อ สำหรับผิวที่ละเอียดอ่อน ผิวที่แพ้ง่าย มันเลยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของ เอ่อ ใส่แล้วทำให้เป็นผื่นคัน หรือว่าผิวอักเสบต้องไปรักษาหมอสิว ส่วนตรงนี้ก็จะมีลวด เราก็สามารถบีบได้นะ ตามความชอบของแต่ละคน ก็ปิดมาถึงตรงนี้เลยอ่ะ มันใส่สบายมากจริงๆ แล้วบีชอบตรงที่ว่ามันเป็น individual pack คือหนึ่งแผ่น ก็ใส่มาหนึ่งซอง มันเลยพกพาได้ง่าย แล้วก็ค่อนข้างสะดวกสะอาด เมื่อก่อนเคยซื้อแบบเป็นกล่อง แล้วข้างในก็แบบมีซ้อนๆกัน สามสิบ แผ่น ห้าสิบ แผ่น อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ซึ่งบางทีแบบไม่ได้ใช้นานๆน่ะ ฝุ่นมันก็เข้าไปเกาะ แล้วก็สกปรก คือบางทีต้องยอมทิ้งอันที่อยู่บนสุดไปอะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันน่าจะฝุ่นเกาะ มันจะสกปรก แทนที่เราจะมากันฝุ่นเข้าตัวมันก็กันได้แบบไม่เต็มที่ ที่สำคัญอันนี้นะ สามารถกันควันจาก ควันจากการปรุงอาหาร ควันจากท่อไอเสียรถยนต์ คือควันจากการปรุงอาหารหลายคนอาจจะไม่รู้ว่า เฮ้ย มันเป็นอันตรายต่อปอดของเรานะคะ ลองสังเกตคนที่เขามีอาชีพในการปรุงอาหาร หรือว่าต้องทำกับข้าวกับปลาทุกวันน่ะ แล้วเขาไม่ได้ใส่หน้ากากแบบนี้นะ ตอนประกอบอาหาร พอเขาทำไปแบบหลายๆปีอะค่ะ เขาจะมีปัญหาเรื่องปอด แล้วคิดว่ามันมาจากปัญหาอะไร?
ใช่ มันก็คือควันจากการปรุงอาหารนี่แหละ มันไม่ดีต่อร่างกายนะคะ ซึ่งควันจากท่อไอเสียรถยนต์เนี่ยเรามักจะรู้อยู่แล้วมันไม่ดี แล้วมันก็เหม็นมาก แต่ถ้าเราดมมันทุกวันน่ะ เราก็จะคุ้นชินกับกลิ่นนั้น แต่ถ้าคนที่มาจากสวิตเซอร์แลนด์ ประเทศที่มีอากาศดีๆเนาะ แล้วถ้ามาเมืองไทยหรือประเทศอะไรก็ตามที่มีอากาศดีแล้วพอมาเมืองไทย เขาจะรู้สึกทันทีว่า เฮ้ย อากาศมันไม่ดีเลย เขาจะทนไม่ได้นะ เหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดเราใส่หน้ากากเนี้ยบ่อยๆ เราพอเราไม่ใส่แล้วเราต้องดมกลิ่นพวก เอ่อ ควัน ไม่ว่าจะเป็นควันอะไรก็ตามอ่ะ มันไม่ดีต่อร่างกาย ฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะใส่ไว้ค่ะ เพราะว่าเห็นแบบเนี้ย HEPA นะจ๊ะ แล้วก็เป็นวัสดุ พี ที เอฟ อี กรี๊ดใช่ไหม ใช่ นี่คือ พี ที เอฟ อี นะ แล้วก็เป็น HEPA ด้วย เลิศใช่ไหมล่ะ เลยอยากจะแนะนำทุกคนนะว่าให้ใช้หน้ากากอันเนี้ยมัน work มาก ในบรรดาหน้ากากทั้งหมดที่ใช้มา โดยเฉพาะอันเนี้ยชื่อของเขาก็คือ Membrane Membrane ก็คือแบบว่ามันเล็กมากอะ มันสามารถกันได้ความละเอียดที่แบบเล็กมาก โดยเฉพาะเนี่ยห้าชั้นใช่ไหม สองชั้นแรกมันสามารถกันน้ำได้ ชั้นที่หนึ่งเนี่ยมันสามารถกันพวกละอองใหญ่ ถ้ามันเข้าไปถึงชั้นที่สองก็คือกันละอองเล็ก ที่สำคัญมันมีไมโคร ไมโครฟิล์มอยู่ ก็คือยังไงมันก็เข้าไปไม่ได้